เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่ง
บ่รอดดอก บ่รอดบ่รอด
ช่วงนี้นะครับเนาะช่วงนี้กล้วยหลายนะครับเนาะ ของอาทิตย์นี่ครับ อาทิตย์ที่สิบนะครับ ราคานะครับราคากล้วย อาทิตย์ที่สิบของเดือนธันวานะครับเนาะ โอ้ หลายครับนะครับเนาะช่วง กล้วยนะครับ
ก็ซื้อ
นี่เป็น ฝั่งนะครับฝั่งเวียดนามนะครับเนาะ
เออกระเทียบของเฮากันเฮาจะได้ขายว่า ยังยังดี
ฝั่งเวียดนามนะครับมาซื้อขายวัวควายน้ำเนาะฝั่งนี้
ไปจะไปซื้อตู้แช่มาเงี้ยข่อยอยู่ ยังไม่ใส่ไม่จะพูดเดียเบียร์ให้
อยู่บ้านก็ค่อยกินเลยครับมาหาผมครับปวด
อะไรอ่ะ ควายเหรอ เท่าไหร่หนุ่ม
สองหมื่นเจ็ด
ยอมยอมยอมไหม รอดห้าพันมาได้เยอะ เขาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ว่าไอ้เขามาเมื่อกี้ ได้เตือนเขาตัวละห้าร้อยอยู่กับไอ้เขาเนี่ย
ไปดีดู
รอดห้าพัน
อย่าให้รอดเลยป่ะ
ตัวใหญ่อ่ะ
ไอ้เด็กไปซื้อเลี้ยงเขาซื้อไปเขาไม่ได้ขายอ่ะคุณขาดทุน
ก็ได้เลี้ยงไม่ได้ครับ อยากขายเหมือนกันเลย
คนซื้อเลี้ยงไปจะไปซื้อเลี้ยงมันว่ากันเนาะ
แม็กจ๋าแม็ก
ใช่ครับ
แม็ก
เป็นยังครับ